ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าค่ะ ก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ที่วันนี้เราได้นำมาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พลตรีนนทวัฒน์ ภักดีพงษ์พิชยะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้กรุณาจัดให้มีการฝึกอบรมนะคะ แก่นายทหารประทวนที่ได้รับการบรรจุใหม่ค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ก็เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในภารกิจในด้านยุทโธปกรณ์ด้านการบรรเทาสาธารณภัย และก็ความรู้เกี่ยวกับจิตอาสาพระราชทานนะคะ ก่อนที่จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่ง ณ ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ และต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าดำเนินการสำรวจและซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากลมกรรโชกแรงนะคะ ที่ตำบลวังชมพู อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ โดยสำรวจข้อมูลในเบื้องต้นได้พบว่าบ้านเรือนราษฎรได้พบความเสียหายบางส่วน ส่วนบ้านที่เสียหายนะคะ ก็มีจำนวน สิบแปด หลังคาเรือน รถไถเสียหายจำนวน หนึ่ง คัน อำเภอหนองบัวแดงในพื้นที่ตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิค่ะ